สวัสดีค่ะเมียว Pattarawan Boonyod ค่ะ เป็นผู้เชี่ยวชาญของผลิตภัณฑ์พลอยตินค่ะ วันนี้นะคะจะมาบอกว่าเฮ้ยผลไม้อะไร ที่ช่วยลดน้ำหนักได้ค่ะ ทุกคนค่ะเออแล้วใครอยากจะลดความอ้วน หรือ แบบว่า คนที่หุ่นดีอยู่แล้วก็ไม่อยากจะกินอะไรให้มันอ้วนมากไปกว่านี้ก็ลองมาฟังคลิปนี้กันเลยนะจ๊ะอ่ะข้อแรกนะคะแอปเปิลค่ะ แอปเปิลแดงของเรานี่แหละค่ะ อืม ก็คือหนึ่งขีดเนี่ยจะมีแค่หกสิบกิโลแคลอรี่เท่านั้นเองนะจ๊ะ เออ ตัวเนี้ยทานแล้วไม่อ้วนแน่นอนแถมยังมีเกลือแร่ มีวิตามินสูงมากๆด้วยค่ะ ข้อที่สองนะจ๊ะ ผลไม้ชนิดที่สองคือแตงโมจ้ะหนึ่งขีดเนี่ยแตงโมมีแค่ยี่สิบห้ากิโลแคลอรี่เท่านั้นเองนะจ๊ะ มีกากใยสูงเฉกเช่นเดียวกัน แล้วยังช่วยให้คนที่ขับถ่ายยากๆเนี่ยถ่ายขับถ่ายง่ายอีกด้วยค่ะ อืม ตัว ผลไม้ชนิดที่สามก็คือแก้วมังกร ตัวนี้หนึ่งขีดก็มีแค่หกสิบกิโลแคลอรี่เท่านั้นเองนะจ๊ะ แถมยังตัวแก้วมังกรเนี่ยมีสารต้านอนุมูลอิสระนะจ๊ะ ช่วยผิวพรรณอ่อนเยาว์อีกด้วยนะจ๊ะ อืม ตัวที่สี่ผลไม้ชนิดที่สี่ก็คือมะละกอ เออมะละกอเนี่ยก็หนึ่งขีดมีแค่ห้าสิบกิโลแคลอรี่เช่นเดียวกันนะจ๊ะ มีวิตามินเกลือแร่สูงกากใยสูง แล้วก็ช่วยให้คนที่ ท้องผูกขับถ่ายได้ปกติเช่นเดียวกัน อ่ะ ผลไม้ชนิดที่ห้าก็คือฝรั่งนะจ๊ะ มีหกสิบกิโลแคลอรี่เช่นเดียวกัน เออ แล้วยังมีฟอสฟอรัสสูงนะจ๊ะ แล้วก็ทำทานแล้วอ่ะ อยู่ท้องไม่หิวง่ายด้วยจากตัวฝรั่งเนี่ย อืม ผลไม้ชนิดที่หกก็คือสตรอเบอรี่ เออ สตรอเบอรี่เนี่ยมีแค่สามสิบสามกิโลแคลอรี่เท่านั้นเอง มีวิตามินซีสูงนะจ๊ะ อืม แล้วก็ข้อที่เจ็ดข้อที่แปด เออ รวมกันไปเลยนะ เพราะมันคล้ายๆกันก็คือส้มและสับปะรดตัวนี้มี สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลแคลอรี่นะ มีกากใยสูงมากๆ มีวิตามินสูง แล้วก็ช่วยให้ผิวพรรณเนี่ย สดใส แล้วก็ยังช่วยป้องกันไข้หวัดด้วยนะจ๊ะ ส้มแล้วก็สับปะรด อืม ข้ออ่าผลไม้ชนิดที่เก้าก็คือบลูเบอรี่ เออ บลูเบอรี่นี่มีหกสิบกิโลแคลอรี่นะจ๊ะ มีวิตามินสูง แล้วก็อร่อยด้วยเนาะ บลูเบอรี่ เออ ตัวที่สิบ เออ ผลไม้ชนิดที่สิบก็คือ ชมพู่เนี่ยหนึ่งลูกเนี่ยมีแค่ห้าสิบกิโลแคลอรี่มีกากใยสูงด้วยเกลือแร่สูงด้วยค่ะเออ แล้วถ้าสมมุติคุณทานผลไม้แล้วแบบว่า มันยังช่วยในการลดน้ำหนักของคุณได้ไม่เพียงพอเหมียวขอแนะนำผลิตภัณฑ์พอลิตินก็คือตัวสแล็กนั่นเองค่ะตัวสแล็กเนี่ยนะคะเออจะช่วยย่อยไขมันเออช่วยลดคอเลสเตอรอลอืม ลดไขมันส่วนเกินในร่างกายของเราแล้วก็ควบคุมน้ำหนักเช่นเดียวกันแล้วก็ยังมี แอล-คาร์นิทีนค่ะเผาผลาญเปลี่ยนไขมันให้เป็นพลังงานนะคะแล้วก็ยังป้องกันการเกิดโรคนิ่วในถุงน้ำดีด้วยตัวสแลกเออใครที่แบบว่าอยากจะลดน้ำหนักหรือจะอยากจะควบคุมน้ำหนักเนี่ยให้ตัวสแลกของผลิตภัณฑ์ตัวพอลิตินเนี่ยไปช่วยดูแล แล้วถ้าอยากจะแบบว่าล้างสารพิษหรือให้น้ำหนัก แบบว่าลดลงรวดเร็วมากขึ้นเนี่ยก็คือตัววีดกราสนะจ๊ะตัววีดกราสเนี่ยจะเป็นตัวช่วยดีท็อกร่างกายของเราได้ดีมากๆไม่ได้ดีท็อกแค่ลำไส้แต่ดีท็อกถึงระบบเลือดระบบน้ำเหลืองกันเลยทีเดียวรับ ดีท็อกถึงระดับเซลล์กันเลยทีเดียวค่ะทุกคนค่ะแต่ว่าเวลาเหมียวส่งให้อาจจะไม่ใช่ตัว ลักษณะแบบนี้นะเออตัวนี้มันเป็นสแลกตัวผลิตภัณฑ์เก่าตอนนี้เขาก็เปลี่ยนโฉมไปเรื่อยๆเนาะทุกคนเนาะอืม นี่แหละค่ะฝากไว้ด้วยค่ะแถมยังการทานผลิตภัณฑ์พอลิตินเนี่ยควบคู่กับการทานผักผลไม้ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายที่จะใช้ในการลดความอ้วนเนี่ย จะทำให้เร่งการเผาผลาญไขมันเร่งการลดน้ำหนักของคุณได้มากขึ้นนะคะออกกำลังกายทานอาหารที่มีประโยชน์เออ แล้วก็ทานผลิตภัณฑ์ดีผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันดีอีกอย่างหนึ่งคือยังไงไหม ทานไปนานๆทานเยอะแค่ไหนก็ไม่มีผลต่อร่างกายและตับไตของเราเลยค่ะหมดห่วงเรื่องเฮ้ยทานไปนานๆแล้วกังวลว่าจะมีผลต่อตับต่อไตไหมไม่ต้องกังวลเลยค่ะผลิตภัณฑ์ตัวนี้ นำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกาผลิตและนำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกามีงานวิจัยรองรับถึงหนึ่งร้อยห้าสิบงานวิจัยเออถ้าเป็นประเทศไทยก็จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นะคะที่เอาไป เราส่งให้เขา เออวิจัยเออ นะคะทุกคนค่ะเออฝากไว้ด้วยค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ